เผยอายุจริง ไม่แต่งงานไม่มีลูกแต่มีความสุขดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงคนนี้ได้นะคะสำหรับน้ำฝนสวงสุดา ผู้ซึ่งพ่วงตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คนที่ สามสิบสี่ ประเทศไทย แม้ว่าปัจจุบันเธอจะเข้าเลขสี่แล้วนะคะ ด้วยอายุแต่ความสวยของเธอยังคงสวยสะพรั่งค่ะ ไม่มีอะไรที่มาสามารถทำลายความสวยของเธอได้ กาลเวลาผ่านไปแต่การดูแลสุขภาพร่างกายเองเธอดีจริงๆ ดูกระชากวัยแถมดูเท่ๆ คูลๆอีกด้วย ที่สำคัญนะคะก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าคบหาดูใจกับพี่อีทนานถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีแล้วแหละ ความสุขลงตัวดี เราคือแบบไม่เหมือนกันนะ เรามาเจอกันจังหวะที่ฝนโฟกัสในเรื่องงาน ดูแลครอบครัว พี่เขายังคงยุ่งกับเรื่องงาน เขาก็ยอมรับในเงื่อนไขที่เราแฮปปี้แบบนี้ ไม่มีรูปคู่เขาในไอจี แต่เขาเนี่ยจะลงรูปคู่เรา เขาให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วย แบบนี้มีความสุขแล้ว แหมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะ